Emperor นะคะไพ่ของ The Emperor Hangman หนึ่งเด็กไม้ The Magician นะคะ ตัวคุณนะ The Emperor คุณเป็นคนที่เก่งนะ มีความรู้มีความสามารถเป็นผู้นำนะ มีเซนส์มีจิตสัมผัสนะ มีเอกลักษณ์ในเรื่องของสติปัญญานะคะ แล้วก็คำพูดที่ดีนะคะ คำพูดที่ สร้างสรรค์นะ มีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ด้วยมองการไกลนะ คุณจะ เป็นคนที่ครบพร้อมนะ ครบพร้อมสมบูรณ์แบบเลยนะคะ คุณเป็นคนที่มองต่างมุมนะคะ แล้วก็มีมุมมองที่มันแปลกแตกต่าง สามารถนำมุมมองของคุณมาสร้างสรรค์เป็นผลงานดีๆได้ด้วยนะคะ ด้วย The Magician เนี่ยเขาเป็นนักเวทอยู่แล้วนะ คุณมีเวทมนต์ในการที่จะเสกสร้างสิ่งใดๆก็ได้เนี่ยให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จเป็น The Emperor ได้นะ สติปัญญาของคุณนะเฉียบแหลมนะ คุณมีมุมมองที่มันแตกต่างนะ แล้วก็หาวิกฤตในโอกาสได้นะ แต่คุณเนี่ยกว่าที่จะมาอยู่ตรงนี้นะ เป็น The Emperor ประสบความสำเร็จขนาดนี้เนี่ยคุณผ่าน อุปสรรคมาเยอะนะ คุณผ่านปัญหามา เยอะแยะมากมายเลยนะ แต่คุณเก่งสามารถที่จะอยู่กับปัญหานั้นได้ คุณสามารถที่จะอยู่กับความทุกข์ได้อย่างมีความสุขนะคะ คุณมองการไกลอ่ะ คุณเป็นคนที่มองการไกลนะ ไม่ได้คิดสั้นๆนะ แต่คุณคิด ยาวไกลไปถึงอนาคตนะ มีการวางแผน มีความคิดที่มันเป็นผู้ใหญ่นะ ตัวคุณอาจจะเป็นเด็กก็ได้นะ แต่คุณเนี่ยคิดนะ คิดเป็น The Emperor เลยอ่ะ คิดใหญ่ คิดใหญ่ เป้าหมายใหญ่ คุณอาจจะมีเป้าหมายใหญ่นะ แล้วก็คุณต้องไปให้ถึงด้วยนะ นี่มันอาจจะเป็นเป้าหมายของคุณนะ ฝันใหญ่แล้วไปให้ถึงนะ มันคือดวงชะตาของคุณแหละ คุณเป็นคนที่มีดวงจักรพรรดิ มีดวงยิ่งใหญ่ มีดวงผู้นำผู้ปกครองนะ ผู้ที่จะดูแลจัดการ สิ่งใหญ่ๆนะ เป็นผู้นำองค์กรเป็น CEO ก็ได้เช่นกันนะ หรือคุณอาจจะทำงานกับองค์กรต่างชาติ องค์กรขนาดใหญ่นะ และงานของคุณเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับพรสวรรค์ของคุณด้วยนะ มันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณติดตัวลงมานะ เป็นในเรื่องของการสื่อสารนะ คุณมีอาจจะพูดได้หลายภาษา คุณอาจจะเก่งในเรื่องของเทคโนโลยีนะคะ การติดต่อสื่อสารก็ได้เช่นกัน และคุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ บุคลิกภาพของคุณ การทำงานของคุณมีเสน่ห์ สามารถที่จะดึงดูดผู้คนจำนวนมากให้มาสนใจคุณได้นะ ทั้งในเรื่องของคำพูด ทั้งในเรื่องของตัวตน การทำงานของคุณ มีเสน่ห์นะ สามารถ เขาเรียกว่าครอบคลุมนะครอบคลุม ทุกสิ่งทุกๆอย่างอยู่ในคนคนเดียวได้นะคุณเก่งสติปัญญาของคุณนะไม่มีที่สิ้นสุดนะความรู้ที่คุณมีนะ คุณอาจจะเรียนรู้ ประสบการณ์มาจากความทุกข์นะเพราะว่าไพ่ The Hanged Man นะคุณมีความทุกข์มาก่อนคุณเจอมาเยอะนะคุณก็ สั่งสมบารมีนะด้วยการ เอาตัวเองออกจากความทุกข์แก้ไขปัญหานะจนคุณเกิดสติปัญญาความรู้ความสามารถนะแล้วก็คุณก็เอามาต่อยอดนะของ The Magician เนี่ยเป็นคนที่ไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะในเรื่องของความฉลาดนะไพ่ของ Hierophant ขึ้นมาคุณเป็นคนดีมีศีลธรรมแล้วคุณก็เชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ด้วยนะมีเซนส์มีญาณสัมผัสที่ดีนะคะ มากๆนะญาณสัมผัสเนี่ยมันเกิดจากการบำเพ็ญเพียรของคุณด้วยเกิดจากการที่คุณ สะสมบุญบารมีจากความทุกข์ของคุณนะหรือปัญหาวิบากกรรมที่คุณเจอนะมันทำให้คุณน่ะ มีเซนส์มีญาณสัมผัสและสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ดีนะไพ่ของผู้นำขึ้นมา2ใบคุณเป็นผู้นำแน่นอนนะผู้นำองค์กรใหญ่ๆนะผู้นำศาสนาก็ได้นะผู้นำที่จะทำให้ผู้คนเนี่ย ไปสู่ทิศทางที่มันดีนะ มันอาจจะเป็นอาชีพของคุณก็ได้นะคุณอาจจะเป็นครูสอนศาสนานะหรือเป็น มีพลังงานของความเป็นพ่อนะพลังงานของการดูแลการปกป้องพลังงานอบอุ่นพลังงานของแสงสว่างการให้ความรู้ การช่วยเหลือนะการช่วยเหลือการ ชี้แนวทางให้ผู้อื่นนะไปสู่ทิศทางที่มันดีนะไพ่ของ Temperance นะการเปลี่ยนแปลงนะกำลังจะมาถึงคุณเร็วๆนี้นะคะหรือ ภายใน 1-3 เดือนนี้นะไพ่ของ Temperance ขึ้นมานะคะ Temperance การเปลี่ยนแปลงของคุณมาถึงแล้วนะ The Lover นะคุณจะเจอ ตัวตนของคุณคุณจะเจองานที่ใช่ของคุณนะคะถ้าเกิดใครที่กำลัง ถ้าคุณยังไม่ได้มีพลังงานนี้นะคะในอนาคตคุณจะมีพลังงานนี้นะคะพลังงานของ The Emperor พลังงานของคนที่ประสบความสำเร็จนะคะพลังงานของผู้ยิ่งใหญ่ผู้มีมากบารมีนะคะ ไพ่ของ Knight of Cups นะคุณจะ เจองานที่ใช่นะคะงานนี้มันแค่เกี่ยวข้องกับคำพูดของคุณนะ คำพูดที่ อ่อนน้อมถ่อมตนนะคุณเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วคำพูดของคุณเนี่ยชักจูงผู้คนให้คล้อยตามได้ด้วยนะมีคนอยากเป็นเหมือนคุณนะ ไพ่ของ The Lover นะเขาในอนาคตเนี่ยเมื่อคุณประสบความสำเร็จนะเขาอยากเป็นเหมือนคุณแน่นอนเขาอยากเลียนแบบคุณแน่นอนนะแล้วเขาจะ ขอคำแนะนำมาขอ guideline จากคุณด้วยนะคะคุณเป็นคนที่จะต้องเดินทางนะไปช่วยเหลือพวกเขานะไพ่ของ Knight of Cups ขึ้นมานะเกี่ยวข้องกับการเดินทางนะไปฟื้นฟูไปช่วยเหลือนะไปเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะ The Star นะ คุณคือผู้เยียวยานะคะคุณคือผู้เยียวยาผู้รักษา คุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับ งานที่ ดูแลผู้คนนะงานที่เยียวยารักษานะหรือเป็นหมอเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้เป็นหมอก็ได้นะ เป็นคนที่ ใช้พลังงานนะใช้พลังงานในการช่วยเหลือผู้คนนะคะ พลังงานธรรมชาติพลังงานเหนือธรรมชาติด้วยนะที่มันอยู่ในตัวของคุณนะคะ คุณเป็น The Star คุณเป็นคนที่ในอนาคตอาจจะมีคนรู้จักคุณเยอะแยะมากมายนะคนจะเข้าหาคุณเยอะมากนะไพ่ของ9เหรียญนะไพ่ของเศรษฐีนีขึ้นมานะคุณเป็นคนรักความสงบเลยนะเพราะว่าไพ่ The Star กับ Knight of Pentacles น่ะคุณมีของดีนะแต่คุณเป็นคนที่ไม่โอ้อวดนะคุณจะ ไม่ได้ไปพูดให้ใครฟังนะแต่พวกเขาเนี่ยจะรู้นะด้วย แสงสว่างออร่าของคุณเนี่ยจะบ่งบอกนะผู้คนเขาจะเข้าหาคุณผู้คนจะรักคุณนะและเดินทางเข้าหาคุณเพื่อที่จะขอคำแนะนำดีๆหรือขอให้คุณช่วยเหลือนะออร่าของคุณเนี่ยส่องสว่างนะคุณเป็นคนที่รักความสงบนะแล้วก็ชอบสันโดษชอบอยู่กับธรรมชาติอยู่กับคุณอาจจะมีบ้านอยู่ในสวนนะมีบ้านที่ใกล้น้ำ บ้านเล็กๆที่มีความสุขนะ คุณอาจจะไม่ได้ชอบที่จะวุ่นวายกับใครนะแต่ผู้คนจะเข้าหาคุณนะเพราะว่าเขาอยาก รู้จักคุณนะคุณจะมีชื่อเสียงนะมีคนรู้จักคุณมากยิ่งขึ้นนะ จากสิ่งที่คุณทำนั่นแหละจากพรสวรรค์ความรู้ความสามารถที่คุณหยิบออกมาทำนะ ไพ่ของ The Chariot นะ Chariot เนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จนะ คุณมีภารกิจแหละคุณมีภารกิจหน้าที่ Chariot เนี่ยเขาก็เป็นคนที่ เดินทางนะเขาเป็นนักเดินทางอยู่แล้วนะและการเดินทางของเขาเนี่ย เขาประสบความสำเร็จด้วยเขาได้อะไรดีๆจากการเดินทางเยอะนะคุณเดินทางเนี้ยคุณจะได้ ความรู้ดีๆนะได้โอกาสได้เจอผู้คนใหม่ๆได้สั่งสมบุญบารมีนะได้ช่วยเหลือได้ปรับ balance ได้ปรับสมดุล นะคะคุณจะเข้มแข็ง ขึ้นนะคะ คุณเดินทางมาแล้วนะ หลายหลายภพชาตินะ The Chariot คุณเจอผู้คนเยอะนะคุณเจอผู้คนทั้งดีและไม่ดีนะเพราะอย่างนี้เองนะเมื่อกี้ไพ่ The Hanged Man ขึ้นมาเนี่ยคุณ มีประสบการณ์ชีวิตเยอะนะแล้วคุณก็สามารถที่จะให้ความรู้กับผู้อื่นได้นะแบ่งปันสิ่งดีๆให้ผู้อื่นได้จากประสบการณ์ของคุณนะจากการที่คุณเติบโตมาจนแข็งแกร่งนะ จนถึงทุกวันนี้นะคุณเป็น คนที่เป็นนักรบนะเป็นนักรบเป็นแม่ทัพนะ เป็นแถวหน้าเลยทีเดียวนะแล้วคุณก็ เป็น The Star ด้วยนะไพ่ของ The Fool เนี่ย อิสระนะคุณจะมีอิสระมีความสุขมากๆในช่องทางนี้ที่คุณจะเดินนะ นอกจากอำนาจชื่อเสียงบารมีของคุณนะเป็นหัวหน้าองค์กรแล้วนะคุณยัง มีอิสระในการใช้ชีวิตด้วยนะคุณจะอยากอยู่ในที่ที่มันมีความสุขอยากอยู่ในที่ที่มันมีความสงบของคุณนะคุณก็จะได้สิ่งนี้และสิ่งเนี้ย มันทำให้คุณอะสร้างงานได้ด้วยนะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนคุณจะสามารถที่จะ ช่วยเหลือผู้คนเหล่านั้นได้นะไพ่ของ Chariot คุณเป็นนักเดินทางอยู่แล้วคุณชอบผจญภัยและคุณก็รัก การเดินทางการเดินทางของคุณเนี่ยมันก็อาจจะต้อง เขาเรียกว่าวิบากนะการเดินทางที่มันต้องต่อสู้นะต้องต่อสู้ต้อง ท้าทายความสามารถของคุณนะงานนี้แต่คุณเนี่ย Chariot เนี่ยเขาเป็นคนที่ ชอบสิ่งที่ท้าทายอยู่แล้วนะคะเขาจะรักงานนี้แล้วเขาจะมีความรู้สึกว่าเขาสนุกกับการทำงานนะคุณชอบอยู่แล้วแหละงานที่มันทำแล้วมันท้าทายนะให้คุณได้เรียนรู้ได้เติบโตได้เจอผู้คนเจอปัญหา นะการที่คุณได้แก้ปัญหาชีวิตให้ใครต่อใครเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่คุณปรารถนาอยู่แล้วนะคะ มันเป็นสิ่งที่คุณชอบที่จะช่วยเหลืออยู่แล้ว Chariot เป็นคนที่มีจิตใจที่มีเมตตานะแล้วก็ขี้สงสารคุณอยากช่วยเหลืออยู่แล้วแล้วก็งานนี้มันท้าทายคุณมากๆนะคุณเป็นคนที่มีประสบการณ์ดีอยู่แล้วนะคะแล้วคุณจะสามารถช่วยเหลือพวกเขานะ ให้เป็นอิสระได้นะคะไม่ว่าใครเขาจะเจอปัญหาใดเนี่ยคุณก็เอาความรู้ความสามารถของคุณที่มีนะคะเยียวยาพวกเขานะคะ ช่วยเหลือให้เขานะมีความสุขนะคุณเป็นคนที่ เดินทางไปเปลี่ยนแปลงได้ทุกที่เลยนะ คุณเป็นนักเดินทางคุณเป็นคนที่ปรับเปลี่ยนพลังงานให้กับผู้อื่นได้นะคุณเป็นแสงสว่างไปที่ไหนใครก็เห็นคุณนะถึงแม้คุณไม่อยากเปิดตัวนะคุณ รักความสงบนะคุณไม่ได้โอ้อวดนะแต่เขาจะเห็นคุณนะจากออร่าจากแสงสว่างจากสิ่งที่คุณเป็นตัวตนของคุณนะที่มันสมบูรณ์แบบมากๆนะคุณ เป็นคนที่ ครบพร้อมนะสมบูรณ์นะในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นความรู้ความสามารถนะการเงินสติปัญญาต่างๆนะความมีอิสระในการใช้ชีวิตการมีชื่อเสียงที่โด่งดังนะการที่ผู้คนรักใคร่ไปไหนใครก็ อยากที่จะเข้าหาคุณอยากช่วยเหลือคุณนะคุณจะเจอกัลยาณมิตรที่ดีนะนับต่อจากนี้ไปนะ คุณจะเจอผู้คนมากมายนะที่มาห้อมล้อมคุณนะคุณเป็นเหมือนดวงดาวเป็นเหมือนแสง ที่ช่วยเหลือพวกเขานะปลดปล่อยพวกเขาให้ไปสู่ความสุขไปสิ่งที่ เขาต้องการนะและเขาก็จะรักคุณมากๆนะคุณจะเจอกัลยาณมิตรที่ดีนะ นับต่อจากนี้ไปนะนี่คือ สิ่งดีๆนะคือข่าวดีที่คุณได้นะคะคุณจะได้เริ่มต้นเดินทางนะไพ่ คุณจะได้เริ่มโปรเจกต์และไพ่ของเด็ก เด็กขึ้นมานะเด็กไม้ คุณจะได้เริ่มต้นทำสิ่งดีๆนะ สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ ความรู้ความสามารถของคุณที่สั่งสมมานะ คุณจะได้นำมันออกมาใช้นะคะ มันจะทำให้คุณเป็น The Emperor เลยนะ เป็นคนที่ มั่นคงนะ แข็งแกร่งมากๆ นี่คืองานนะ ภารกิจ นี่คือภารกิจที่คุณจะต้องรับนะ มาทำนะ Page of Pentacles นะ คุณถึงเวลาของคุณที่ต้องรับภารกิจแล้วนะ การเปลี่ยนแปลงมาถึงนะ คุณมีภารกิจ คุณมีหน้าที่ เพราะว่าพลังงานของคุณนะมันเต็มนะ พลังงานของคุณมันดี มันพร้อมสำหรับการลงมือทำภารกิจนะ และคุณจะประสบความสำเร็จมากๆนะ เป็น The Emperor เลยนะ เป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่นะ The Tower นะ มาอย่างรวดเร็วนะ ภารกิจเนี้ยเดินทางมาหาคุณอย่างรวดเร็วแน่นอนนะ Queen of Swords นะ ตัดสินใจนะ ตัดสินใจให้ดีนะ ฟังสัญชาตญาณของคุณให้ดีนะ เซนส์สัมผัสสติปัญญาของคุณดีอยู่แล้ว คุณจะประสบความสำเร็จนะ ไพ่ของ Queen of Swords นะ แต่การเดินทางเนี่ยคุณจะต้องผจญภัยด้วยนะคะ คุณจะต้อง ใช้ประสบการณ์ของคุณนะที่ผ่านมาเนี่ยในการเดินทางในครั้งนี้ด้วยนะ แต่คุณจะประสบความสำเร็จได้นะ Queen of Swords Strength นะ Strength ขึ้นมานะ คุณควบคุมได้นะ ไม่ว่าสถานการณ์ไหนผู้คนไหนแบบไหนเข้ามาคุณเอาอยู่หมดนะ คุณเก่ง คุณมีความใจดีมีเมตตานะ นอกจากคุณจะมีความเด็ดขาดชัดเจนในชีวิตแล้วเนี่ย คุณยังใจดีมีเมตตา ชอบช่วยเหลือชอบแบ่งปันนะคะ เขาเรียกว่า อ่อนนอกแข็งในนะ คุณมีสองบุคลิก คุณจะ ใช้ในสิ่งที่เป็น ตัวตนของคุณนะคะออกมานะ แสดงให้กับผู้คนได้รับรู้เนาะใน บทบาทในสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดีนะ คุณปรับตัวได้นะ คุณปรับตัวเก่ง คุณ balance ได้ balance เก่ง คุณควบคุมได้ ไม่ว่าจะเจอผู้คนแบบไหน คนที่เข้ามาหาคุณนะก็จะมีทั้งดีและไม่ดีนะ ให้คุณได้ ช่วยเหลือพวกเขานะ คุณต้องใช้ ประสบการณ์และการ balance การ เขาเรียกว่า ความยุติธรรมนะ ใช้ความยุติธรรมอยู่ตรงกลางอ่ะเขาเรียกว่าเดินสายกลางนะ คุณจะต้องใช้ สิ่งที่มีคุณค่าที่สุดในตัวของคุณนะ ประสบการณ์ของคุณนะ ในการช่วยเหลือ หรือการพบปะการเดินทางในครั้งนี้ของคุณนะ ก็มีปัญหานะ ก็มีอุปสรรคอยู่เหมือนกันนะไพ่ของราชินีดาบเนี่ย แต่คุณจะเอาชนะมันได้นะ คุณเป็น The Fool คุณชอบอยู่แล้วนะ การผจญภัย คุณจะทำมันได้นะคะ และทำมันสำเร็จนะ มันอาจจะเป็นการ เรียนรู้ของคุณด้วย และการเรียนรู้ที่จะช่วยเหลือผู้อื่นด้วยเช่นกันนะ เมื่อคุณทำงานนี้ได้สำเร็จเนี่ย ผู้คนจะเข้าหาคุณเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะ เขาจะ รับรู้นะ แล้วก็ประจักษ์ในชื่อเสียงของคุณประจักษ์ในสิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าบารมีของคุณอ่ะ คุณจะมีบริวารเยอะ จะมีคนเข้าหาคุณเยอะนะคะ งานนี้เป็นงานที่คุณจะต้องช่วยเหลือเยียวยาผู้อื่นนะ มันเกี่ยวข้องกับการเดินทางด้วยนะ การเดินทาง การปรับสมดุลนะ การพบปะพูดคุยหรือการเจอผู้คนอื่นๆน่ะ มันต้องปรับสมดุล มันต้อง balance มันต้องเคลียร์นะ แล้วคุณเองเนี่ย คุณก็ต้องปรับสมดุลให้กับผู้อื่นด้วยเช่นกันนะ คุณเป็นตัวไกล่เกลี่ย เป็นตัวกลางที่จะทำให้คนรักกันมากยิ่งขึ้นนะ ทำให้ผู้คนมีความสงบสุขมากยิ่งขึ้นนะ